สวัสดีค่ะพี่ปุ่น
จ้าสวัสดีอ้าวนัดเจอกันใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคไป
ไปเลยค่ะ
จ้ะ
พี่ปุ่นครับ
จ้ะ
อ่านี่ก็เราก็กำลังอ่าเข้าสู่ถนนบางนาแล้ว
ว่า เดี๋ยว
จะถามพี่ปุ่นว่าบางนาสมัยอดีตเป็นยังไงบ้างคะในฐานะที่เป็นเจ้าถิ่นเก่า
ว่า นี่ ถ้าจะพูดถึงบางนาเนี่ย
อ่าฮะ
มันเป็นอยู่ในโซนของกรุงเทพฝั่งตะวันออกมันเป็นมันเป็นการเจริญเติบโตมาจากฝั่งพระโขนง
ค่ะ ค่ะ
ลาดพร้าว
ค่ะ
สมุทรปราการแต่บางนาเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถแบ่งเป็นสามช่วงหลักๆนะ
อืมค่ะ
ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่อ่าบางนากมหนึ่งจนถึงกมห้า
ค่ะ
ตรงอ่าแล้วก็ช่วงที่สองก็คือกมหกถึงกมสิบ
ค่ะ
แล้วหลังกมสิบเนี่ยเขาเรียกเป็นช่วงที่สามคือช่วงตอนปลาย
ค่ะ
ช่วงที่อ่าพูดถึงถ้า ถ้าบางนาเนี่ยก่อนปีสี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าบางนาจะเป็นถนนเศรษฐกิจถนนใหม่
อืม
ซึ่งอ่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันจะมีห้างสรรพสินค้าแล้วมีอาคารสำนักงาน
แต่ให้เท้าความอดีตก่อนพี่มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมพี่ก่อนวิกฤต สี่สิบ นะจนหลังวิกฤต
ใช่
สี่สิบ ก็ เริ่มจะมีตึกรามบ้านช่องแต่ก่อนวิกฤต สี่สิบ ตอนนั้น
เออ
มันแบบรกร้างมากเลยเนาะ
ใช่เพราะ
จนมามีเซ็นทรัลใช่ไหมเซ็นทรัล
ใช่มีเซ็นทรัลม
ไบีเทค
ไบเทคเกิดขึ้นใช่ไหมในใน
ค่ะ ไบเทคนี่เกิดวิกฤตปี สี่สิบ พอดีเลยนะเออ
ใช่ก็ก็ถึงตรงช่วงนั้น
อืม
พอช่วงอ่า บางนาตอนกลางก็คือกมกมหกถึงกมสิบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเกิดในช่วงหลังวีสี่สิบขึ้นมาแล้วมันก็พอพอมาถึงตรงช่วงกมหกถึงกมสิบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเกิดในช่วงหลังวีสี่สิบ
อืม
ช่วงที่เกิดอ่าสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว
อืมค่ะ
อ่าเปิดดำเนินการแล้วก็
อ๋อช่วงนั้นรีบแห่เทขายที่ด่งที่ดิน
ใช ก็มันก็จะเกิดธุรกิจ special store มันก็จะมีอย่างที่เราเห็นก็คือยูถาวรใช่ไหมจุดที่เรานัดพบกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะก็มันก็จะมีพวก
มีเอส บี
ใช่แล้วก็จะมี
ค่ะ
อ่า
ตึก อาคารสำนักงานต่างๆมีไทยวัสดุไทยวัสดุเพียบไปหมดเลย
ใช่แล้วก็ล่าสุดก็มีอีเกียเปิดถ้าเราสังเกตดูบางนาตราดเนี่ยถนนมันจะเก้า
อืมค่ะ ค่ะ
เก้าเลนเก้าเลนสิบเลนขึ้นไปถึงสิบสี่เลนด้วยซ้ำไป
ค่ะ นี่ขนาดเก้าเลนสิบเลนนะคะคุณพี่
ใช่
รถยังติด
ยังติดขึ้นข้างบนอีกด้วยนะ
เพราะเขาถือว่าเป็นไอ้นี่ไงฮับแห่งโลจิสติกด้วย
ถูกต้องถ้าพูดถึงโลจิสติกเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงอ่าถนนสิบตอนปลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะอันเนี้ยเขาก็จะเป็นกลายเป็น hub ถนนถนนเส้นนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อม
ค่ะ
อ่าลัด สมุทรปราการ
ได้หมดเลย
เต็มหมดเลยแล้วก็ไปจนถึง
อ่าฮะ
อี ซี
ตะวันออกภาคตะวันออก
ตะวันออก สามจังหวัดถนนเส้นนี้เนี่ยมันมีรถต้องรถตู้นะมันมันสะดวกทีเดียวคมนาคมขนส่งนี่สะดวกมาก
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมอืม
และก็ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องที่อยู่อาศัยสังเกตดูว่าย่านเนี้ยจะเป็นที่อยู่อาศัย
อืม
high-end เป็นส่วนใหญ่และที่เราจะไปเนี่ยก็เป็น
อ่ะ อ่าฮะ
high-end เหมือนกัน นะคะซุป
super high-end เลยใช่ไหมคะค่ะ
high-end แล้วก็แต่ถ้าเข้าไปในซอยลึกๆหน่อยก็จะเป็นตลาดกลางล่าง
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้ล่างมากอันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างมันเป็นการตอกย้ำชุมชน
ค่ะ
ชุมชนเก่ากับชุมชนใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นและเราจะเห็นว่าอ่า
ค่ะ
มันจะมีกลุ่มค้าปลีกใหญ่ๆเกิดขึ้นหลังจากที่สุวรรณภูมิเปิดแล้วก็
ค่ะ อืม
บูม อี อี ซี
อืม
อ่ะน้องตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เนวาน่า
ค่ะ เนวาน่าทาวชิป
บางนา
นะคะ บางนา
เป็นทาวน์ชิพแห่งแรกของ
ค่ะ
เนวาน่าที่เขาจะปักหมุดที่นี่
ค่ะ
ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวอย่างที่เราบอกว่าที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นว่าบางนาเป็นถนนที่อ่าจากบูมในเรื่องของที่อยู่อาศัยบูมในเรื่องของคมนาคม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บูมทั้งในเรื่องของโลจิสติกนะคะก็น่าสนใจทีเดียวเขาบอกว่ามีสามแบรนด์ใช่ไหม
ค่ะ คือโปรเจกต์นี้
จ้ะ
ถือว่าเป็นทาวน์ชิป
อืม
แห่งแรก
ของ
ของกลุ่มเนวาน่า
จ้ะ
นะคะ ที่จากเดิมมาตอนแรกคาดว่าจะเป็นที่กรุงเทพกรีฑาใช่ไหมแต่เปล่าตรงเนี้ยมาตั้งตรงนี้ก่อนเพราะมองว่าศักยภาพมัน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 พร้อมกว่า
อืม อ๋อ จ้ะ
ก็เลยมาสร้างทาวน์ชิปที่นี่ก่อนเป็นแห่งแรกของเนวาน่าเขา
จ้ะ อือหือ อืม
ก็เลยเริ่มจากเนวาน่าบียอนก่อน
จ้ะ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกสองแบรนด์ตามหลังมาก็คือ
อืม อีลิเมนต์
Element นะคะกับ Absolute นะคะ
อ๋อค่ะก็น่าสนใจทีเดียว
ค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณน้อง ก็นี่เราก็มาอยู่ที่บียอน
ค่ะ
บ้านแบบไม้ของเนวาน่า
แบบไม้ ค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านที่มีไซส์ใหญ่สามร้อยเจ็ดสิบ
ไซส์ใหญ่นะคะ ตารางเมตรค่ะ
ตารางเมตร เป็นเป็น
ถือว่าเป็นแบบ
เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของเนวาน่าเลยนะคะ
สามชั้นอือ
ใช่คือเห็นหน้าตาเนี่ยนึกออกเลยว่าเนี่ยเป็นของเนวาน่าเพราะบางหลังเนี่ยเขาจะมีลิฟต์ให้ด้วยนะคะคุณพี่
ว่า เนวาน่า อือหืออันนี้ก็เป็นบ้านสามชั้นซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาในในแบบบ้านใหม่นะคะ
ค่ะเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ
ได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะเป็นไง
เป็นไงคะเราเข้ามาในตัวบ้านแล้ว
เข้ามาตรงพื้นที่ตรงจุดนี้เขาก็มีการ
นี่เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะ
ก็ยังไง
เขามีการเล่น step นะคะสองชั้นนะคะเพราะเขาก็บอกว่าต้องการคือที่ที่เขาทำ step ขึ้นมาเพื่อกันฝุ่นเข้าบ้านคือเขานำรูปแบบของสไตล์ญี่ปุ่น
จ้ะ อือหือ กันฝุ่น อืม จ้ะ
ที่เรียกว่าเกงคังเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับบ้านของเนวาน่านะคะ
อือหือ จ้ะมีการแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน
ใช่เราสังเกตสองด้านนะคะเก็บของได้แต่ว่าเราสามารถมาประยุกต์
จ้ะ จ้ะ อือหือ
เป็นห้องเก็บรองเท้าได้อีกได้เหมือนกันเพราะว่ากรณีที่รองเท้าเยอะโดยเฉ
ได้ยัง นี่คุณผู้หญิง
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงจริงๆค่ะ
จ้ะก็
ค่ะเราเข้าไปดูส่วนอื่นๆของตัวบ้านต่อดีกว่านะคะคุณพี่
ใช่ก็ตรงห้อง living room
ค่ะ
ก็สำหรับพักผ่อนของคนในครอบครัวแล้วก็
ต้อนรับแขกเหรื่อ
ต้อนรับแขกเหรื่อที่มาเยือนสูงหกเมตรทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
สูงแล้วก็มีโปร่งโล่งแล้วก็รับแสงจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
โปร่งโล่งนะคะ ค่ะ รับ รับแสงรับลมได้อย่างดีนะคะถ้าสมมุติเปิดกระจกออกไป
จริงๆพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนกลางวันก็สว่าง
เรียกว่าประหยัดไฟไปได้เยอะเลยนะคะ
ประหยัดไฟไปได้เยอะอ่ะ
ค่ะ
ก็ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูทางห้องครัว
ค่ะ เป็นไงคะ ห้องครัวเขาคุณพี่
ก็ มาก็สบายนะใครใครพอออกมาจากข้างนอก
มอง
เข้าบ้านถ้ามีของกินก็หยิบของกินไปได้เลย
ค่ะอ่ะ
อันนี้ก็เป็นการออกแบบไว้ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะว่า
ค่ะ
ทางโครงการเนวาน่าเขาทำเป็นไอเดียไว้สำหรับให้กับลูกค้า
อือฮึ ค่ะ
ได้ตกแต่งตามใจชอบส่วนตรงครัวตรงจุดนี้เนี่ย
ค่ะ อือฮะ
สามารถที่จะต่อเติม
built-in ได้
built-in ได้แล้วแต่
ว่าต้องการแบบไหน
แบบไหนยังไง
หรือจะต้องการแบบนี้
ก็ได้ให้เห็นเป็นตัวอย่าง
มันก็เออ ค่ะ
คุณน้องเรามาดู
ค่ะ ค่ะ
นี่ยังเรายังอยู่พื้นที่ชั้น
ชั้นล่างอยู่ค่ะ
ล่างอยู่ นะคะชั้นหนึ่งของบ้านอยู่ก็ห้อง
ค่ะ ห้องนอนแรก
ห้องนอนแรกก็เขามีการออกแบบอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์ของการอยู่อาศัยของคนทุก ทุกกลุ่มของทุกระดับของครอบครัว
ก็สังเกตว่าบ้านเดี่ยวหลายๆแบรนด์ก็จะทำห้องข้างล่างไว้
จ้ะ
ทำเพื่อรองรับผู้สูงวัย
ใช่
ใช่ไหมคะพี่
คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ได้ด้วยกับเป็นครอบครัวใหญ่ได้
ใช่ ค่ะ
นะคะก็มีการจัดวางพื้นที่ใช้สอยอยู่กันได้ได้
ลงตัวเลยค่ะพี่ค่ะ
ลงตัวเลยนะคะคนอบอุ่น
แล้วก็มีห้องน้ำ
อืมก็
อยู่ด้านนี้นะคะ
เพื่อความสะดวกสบาย
ค่ะ
เราขึ้นไปดูชั้นสองกันว่า
ค่ะ
การออกแบบเขาจะเป็นยังไงบอกว่าถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของแบบบ้านแบบไม้ทีเดียว
ค่ะ
ของบียอนก็คือชั้นสองอ่ะคุณน้องมาเราไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มาอยู่ในส่วนของพื้นที่ชั้นสองของบ้านที่เขาเรียกมีการออกแบบไว้ประโยชน์ใช้สอยคุ้มทีเดียวตรงนี้ก็คือตรงที่
ค่ะ อือฮึค่ะ
master bedroom ใหญ่ พอเราเข้ามาตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นของการดีไซน์การออกแบบไว้ให้กับผู้อยู่อาศัยเห็นเป็นเป็นเจ้าของบ้านดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ เราสามารถนั่งทำงาน
จ้ะ
ที่บ้านได้อย่างสบายๆเลย
และสิ่งหนึ่งที่พี่อุ่นชอบก็คือว่า
ค่ะ
ถ้ามีลูกเล็กอยู่ข้างล่างเล่นอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
พ่อแม่นั่งทำงานอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ลูกอยู่ข้างล่างก็อยู่ในสายตาของพ่อแม่
อืม เราสามารถชะโงก
เห็น
ไปดูได้ มันสำ
ค่ะ
อืม ผ่านกระจกใสๆได้ค่ะ
อันนี้ก็ในส่วนของการออกแบบสำหรับตอบโจทย์ของการอยู่อาศัยยุคใหม่เดี๋ยวเรามาดูห้องนอน
ค่ะ Master Bedroom
Master Bedroom ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ว่า เขามีการออกแบบน้องดูดูนะ การออกแบบของตรงนี้เป็นการเปิดช่อง
ค่ะ
สำหรับให้แสงลอดผ่านเข้ามา
ค่ะ อืม
มีความโปร่งโล่งสบายเนี่ยห้อง
ค่ะ
Master Bedroom ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของแบบบ้าน
แบบไมล์
แบบใหม่ของเนวาน่านะคะ
ค่ะ ค่ะ เดวาน่าบียอน
ก็พื้นที่ใช้สอยคุ้ม
ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรถือว่าใหญ่ทีเดียวนะคะเป็นบ้านสามชั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเสร็จจากตรงจุดนี้แล้วสงสัยไหมว่าห้องแต่งตัวเขาอยู่ตรงไหน
อ่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะคุณพี่
เชิญจ้ะ
ค่ะ
อย่างที่สงสัยใช่ไหมว่าห้องแต่งตัวอยู่ตรงไหนตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่ห้องสูตร
ค่ะ ค่ะ ในห้อง ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทุกส่วนนะคะ คือแบบมันออกแบบได้อย่างกว้างขวางมากเลยนะคะ
จ้ะ
ให้มุมแต่งตัวเนี่ยอยู่ตรงกลาง
อืม แยกระหว่างคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงของบ้าน
ชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เป็นโซนคุณผู้หญิง ฝั่งนี้คุณผู้หญิง
จ้ะ
ฝั่งนู้นคุณผู้ชายนะคะ
จ้ะ
ดูการ อ่า มุมผู้ชายไม่ต้องแต่งอะไรมากแต่ผู้หญิงอาจจะใช้พื้นที่
จ้ะ
แต่งตัวเยอะหน่อยนะคะ
อือฮึ จ้ะ
มีการ อ่า ออกแบบได้อย่างลงตัวนะคะหรือว่า
ก็เป็นห้องสูทใหญ่
ค่ะ
ก็ตอกย้ำความเป็นส่วนตัว นอกจากจะมีห้องสูทให้แต่งตัวทั้งฝั่งของคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ห้องน้ำเองก็ยัง นอกจากจะใช้ประโยชน์ได้คุ้มแล้วเนี่ยยังมีอ่างอาบน้ำด้วย ก็พื้นก็ดูเหมือนจะกันลื่นด้วยนิดนะอ่ะ
กันลื่นค่ะ
จ้ะไป
เราไปดูชั้นสามกันเลยดีกว่าไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ เราขึ้นมาชั้นสามแล้ว
ก็ขึ้น ชั้นสามของบ้านก็มาดูอีกสองห้องนอน
เรา ค่ะ
ซึ่งเป็นห้องนอนของคุณลูกๆนะคะ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยตั้งแต่ลูกที่เป็นวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
จนถึงวัยทำงาน
ค่ะ
สามารถที่จะอยู่ห้องนี้ได้ตลอดเลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนไปห้องไหนเพราะว่า
อือฮึ มันไม่เล็กเลยนะพี่มัน
ไม่ได้เล็กเลย
อือฮึ แถมยังมีระเบียง
ระเบียง
ออกไปข้างนอกได้อีกนะคะ
ใช่
สามารถไปนั่งเล่น
อืม
ได้ นั่งจิบอะไรเล่นๆได้นะคะ
ก็ ทุกพื้นที่
แล้วก็มีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำ
ค่ะ เราไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันดีกว่านะคะพี่ปุ่น
จ้ะ คุณน้องก็
ค่ะ
มาถึงห้องที่สี่ของชั้นสาม
ค่ะ ห้องสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็ ตกแต่งก็ยังคงเต็มพื้นที่ใช้สอย
ค่ะ ค่ะ
ได้ครบแต่ที่ดูเป็นไฮไลท์
ค่ะ อือฮึ
ก็คือตรงจุดนี้นะคะก็
ค่ะ มุมทำงาน
มุมทำงาน
สามารถนั่งทำงานได้อีกรูปแบบหนึ่ง
อ่านหนังสือด้วย
อันนี้เขาไม่ใช่บิวเขาอันนี้เขาคือเขาเป็นตัวอย่างให้ดู นู่นมีมุมแต่งตัวด้วยนะคะคุณพี่ตรงนู้น
มี ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไฮไลท์หนึ่งก็คือชั้นสามก็คือตรงระเบียงด้านหน้าห้องนอนของคุณลูกๆจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกแล้วก็อันนึงนะถ้าเกิดเพื่อนฝูงมาจะจัดปาร์ตี้
ค่ะ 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 ปาร์ตี้เล็กๆค่ะ
ข้างข้างบนก็ได้นะคะนอกจากระเบียงแล้วชั้นสามที่ผมชอบอีกอันนึงที่เขาตกแต่งไว้ให้เห็นนะก็คือตรง
ค่ะ
canteen เล็กๆตรงที่อย่างอย่างคุณลูกอ่ะกลางค่ำกลางคืนหรืออ่านหนังสือหรือทำงานดึกๆอยากจะอยากจะกินกาแฟหรืออยาก
อือฮึ อือฮึ หรือดื่มน้ำ
ดื่มน้ำอะไรตรงเนี้ยมันมีความเป็นส่วนตัวให้เห็นอยู่ก็เห็นอย่างที่บอกกันว่าบางนา
ค่ะ อือฮึ
มันเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกและก็เป็นประตูเชื่อมสนามบินเชื่อมโลจิสติกของประเทศไทยที่จะไปสู่ภาคการค้าและการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ฝั่ง อี อี ซี
ค่ะ
และตรงที่เราอยู่เนี่ยก็คือเนวาน่า
อือฮึ
บียอนตรงประมาณก็
คือถือว่าเป็น เขาเรียกว่า เอ่อ เป็น ทาวน์ชิป
ใช่
ของเนวาน่า
แห่งแรกของเนวาน่าด้วยนะคะก็อยู่ประมาณกมบางนาตราดกมสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ไกลจากสุวรรณภูมิ
ค่ะ
นะคะก็เดินทางสะดวก
อืม เป็นที่ทราบกันนะคะว่าบ้านของ เอ่อ เนวาน่า เขาจะ เอ่อ พัฒนาภายใต้แนวคิด Nirvana Living Revolution นะคะ ปฏิวัติประสบการณ์ใหม่ของการอยู่อาศัย ซึ่ง ทาวน์ชิป ของ เนวาน่า เนี่ย ก็จะประกอบด้วย สาม แบรนด์หลักนะคะ ก็คือ Nirvana Beyond
จ้ะ
Nirvana Element
อือหือ
นะคะ ซึ่งจะ จะเปิดเมื่อไหร่นะคะพี่ปุ่น
ก็วันที่ยี่สิบเก้าสิงหา
ใช่ไหมคะ เขาจะเปิดพร้อมกัน
ใช่ พร้อมกัน
สอง แบรนด์ก่อนส่วนอีกแบรนด์คือ
อือหือ
เอ่อ Nirvana Absolute
อาจ ก็จะก็จะประมาณไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองปีหน้า
คาดว่าใช่ไหมคะแว่วว่าแว่วว่ามา
คาดว่าแววว่าแบบนั้นก็น่าจะมีอะไรตื่นเต้นให้กับลูกค้าได้ได้ยนต์พอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ที่นี่เองก็มีความเป็นส่วนตัวมีความเป็นทาวน์ชิพ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงด้านหน้าจากโครงการแล้วก็ที่อยู่ที่ที่เราอยู่ตรงจุดนี้
อือฮึ ค่ะ
เปรียบไปแล้วเดินไม่เพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วนะคะก็ตรงนั้นก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนอกจากพื้นที่ส่วนกลางในเรื่องของอาหารการกินแล้วเนี่ยตรงคลับเฮาส์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของอ่าความปลอดภัย
ค่ะ
ทางโครงการเองเขาก็เตรียมไว้สำหรับลูกบ้าน
เรียกว่า safety
safety มาอยู่ตรงนี้แล้วปลอดภัยทุกทุก
safety มากค่ะ ค่ะ
ทุกพื้นที่
ค่ะ
ของการเดินของการอยู่อาศัย
ค่ะ
ปลอดภัยทั้งในเรื่องของอยู่ภายในบ้านแล้วก็นอกบ้าน
ค่ะ
นะคะเทปนี้ปุ่นหน่อยปล่อยข่าวอยู่ที่เนวาน่าบียอ
ค่ะ
ตรงบางนาตราด
ค่ะ
ส่วนเทปหน้าปุ่นหน่อยปล่อยข่าวจะพาไป special โครงการไหนคอยติดตามนะคะ